อ่าวิธีการทำเขาเอิ้นทำข้าวปุ้นหยังก็ครับเนี่ย เขาเอิ้นหยังก็ครับเนี่ย
ขนมจีน
ขนม
พุ่นแก้มนัว
ขนมจีนแซ่บนัว
คร
โอั
บ้
ผักก็ต้องลวกบ่ครับ
แม่นแม่น
บานี้ในหม้อนี่คือเส้นมันบ่ครับเนี่ย อ่าเอาให้ผม จานหนึ่งนะครับเด้อ โอ้ถ้ามันสุกมันดีดตัวขึ้นมาเลยตัวนี้ได้จักจานครับเนี่ย
แม่น โลกมันซ้ำนะครับ
โอ้แต่ว่าเฮ็ดเพื่อไว้เลยบ่ครับ
แม่นตัวเหลือกับถุงไว้ใส่ถุงไว้
อ๋อครับครับ อ่านี่แหละครับ วิธีการทำข้าวปุ้นซาวนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ พี่น้องครับ
เฮ้ย
อ่า
ยังใช้เตาปั้นอยู่
โอ้ยังใส่เตาบั่นอยู่เนาะแบบบ้านๆเลย
ยังเป็นเตาอยู่
ผักนี่ต้องลวกแม่นบ่ครับข้าวปุ้นซาว
ครับ
โอ้ข้าวปุ้นซาวสูตรธาตุพนมเลย
แม่น
ดั้งเดิมเลยบ่ครับเนี่ย
ครับครับ
บ้านนี้เขาไปกินกับหยังครับบ้านนี้
นี่น้ำมันอยู่ไหน
โอ้น้ำเอาไปแล้วบ่ครับ
ปลาร้ากับกะปิ
โอ้น้ำน้ำสองอย่างนี่บ่ครับ อ๋อตัวนี้น้ำหยังครับตัวแรกนี่ อ่าคุณผู้ชมครับ ผมสิลงล่องเอาน้ำอันนี้น้ำน้ำปลาร้านะครับ ผมสิเอาน้ำปลาร้าใส่แล้วก็ซีมเบิงคนละฟังนะครับน้ำปลาร้าตัวนี้น้ำ น้ำกะปินะครับ พี่น้องครับ กะปิเสียวใส่ฟังนี่ แล้วผมก็สิลงล่องซีมเบิงว่าฟังไหนมันสิแซ่บเด้อครับพี่น้องนี่ปลาร้าฟังนี่กะปิฟังพุ่น แล้วผมก็สิลงล่องซีมเบิงครับพี่น้องครับ อ่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้องฟังหนึ่งนี่เป็นน้ำปลาร้าฟังหนึ่งเป็นน้ำกะปิอ่าผมสิลงล่องฟังน้ำปลาร้าก่อนว่ามันสิฟังฟังไหนสิแซ่บนะครับ พี่น้องอ่าผมสิลองเบิ่ง อืม อืมฝั่งนี้กะปิอ่าเดี๋ยวลองลองฟังปลาร้าครับพี่น้องครับอันนี้ เมื่อกี้นี่กะปิมาเนี่ยเดี๋ยวสิลองฟังปลาร้าครับ อืม อืมอร่อยครับ สรุปว่าผมมา มากะปิ อันนี้กะปินะครับ ผมจะกินน้ำกะปิก็แล้วกันนะครับแล้วก็ มันก็สิมีผักนี่แหละครับ พี่น้องครับ เขาเอิ่นว่าข้าวปุ้นซาว มันต้องกินกับผักลวกแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ อืมนี่แหละ ไหนลองสักคำหนึ่ง ข้าวปุ้นซาวธาตุพนมนะครับ พี่น้องครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับอยู่ข้างๆตลาดบ้านต้องนะครับ พี่น้อง อืม เอา สรุปว่าแซ่บครับพี่น้องกันแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไปแล้วครับ